แต่อันนั้นยังไม่ได้หมักนะ
เดี๋ยวใช้มันซ้อนเลย นะครับเริ่มจากตัวไมโครเวฟนะครับ ตัวนี้เป็นไมโครเวฟ 25 ลิตรนะครับ กินกระแสไฟอยู่ที่ 1,400 วัตต์ นะครับในส่วนของ ตัวไมโครเวฟนะครับจะกินไฟอยู่ที่ 900 วัตต์ นะครับส่วน grill จะกินไฟอยู่ที่ 1,000 วัตต์ นะครับ ถ้าใช้เป็นการย่างแบบ combo นะครับก็คือการย่างแบบ ใช้ grill กับใช้ไมโครเวฟพร้อมกันจะอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับ ตัวนี้ควรจะใช้สายไฟนะครับประมาณ 2.5 นะครับเบอร์นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ตั้งแต่ 15-20 แอมป์นะครับ แล้วก็สายไฟเนี่ยควรจะมีสายดินด้วยนะครับเพราะว่าการใช้ไมโครเวฟเนี่ยมันจะมีไฟฟ้าสถิตนะครับถ้าเราไปจับตัวเคสเขาโดนน็อตเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะโดนไฟดูดได้ถ้าไม่มีสายดิน
สายไฟเบอร์ไหนนะ
2.5 ครับ
2.5 กับเบอร์ 4อันเดียวกันไหมหรือว่าคนละเบอร์ใช่ไหม
คนละเบอร์ครับถ้าเบอร์ 4 ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก
เราใช้เบอร์ต่ำกว่า 2.5 ก็ไม่ได้
ไม่ดีครับ นะครับ อันนี้ไม่ใช้ปลั๊กพ่วงอันนี้ใช้ต่อตรงเลยเพราะว่าถ้าใช้ปลั๊กพ่วงตรงเนี้ย
ใช้นี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับคืออาจจะใช้ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งไอ้สวิตช์สีแดงมันจะกระเด้งขึ้นมา <laughs> นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นสายไฟประมาณ 0.75 นะฮะ นะครับเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่ให้มาก็จะมี จานนะครับไว้ ถาดย่างนะครับแล้วก็จะเป็นจานหมุนนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้าเครื่องนะครับตัวแรกจะเป็นตัว power ไม่ใช่ตัวเปิดปิดเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นตัวตั้งกำลังวัตต์การใช้งานของเครื่อง นะครับซึ่งจะมีฟังก์ชันการกดปุ๊บ อันนี้ก็คือ 100% นะครับ ก็ไล่ไป 100% 80% 60% 40 20 นะครับ ปกติก็คือตั้งอยู่ที่ 80 ถึง 100 นะครับในส่วนที่2นะครับ clock นาฬิกา การตั้งนาฬิกาก็จะมีอยู่2ตัวนะครับตั้งเป็นแบบ 12 นะครับเป็น AM PM กับ 24 นะครับการตั้งเซตเวลาก็สมมุติว่าเราเอาเป็น 24 นะครับแล้วก็หมุนตัว adjust เพื่อเลือกชั่วโมงนะครับตอนนี้ 11 โมงนะครับพอเลือกชั่วโมงได้เสร็จปุ๊บก็กด clock อีก1ครั้งนะครับเพื่อมาเลือกนาที ตอนนี้ 18 นาทีนะครับ 18ปุ๊บแล้วกด clock อีกครั้งหนึ่ง จุดตรงกลางก็จะกระพริบก็คือตอนนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการตั้งเวลานะครับทันไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก นะครับในส่วนปุ่มที่3นะครับ Weight Adjust อันนี้จะเป็นในส่วนของใช้ควบคู่กับการใช้ฟังก์ชันของตัวอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มย่าง grill นะครับ การทำงานก็คือ เราเลือก ปุ่มย่างปุ๊บเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่ 10 วินาทีนะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราอยู่ที่อาหารเราว่าเราจะ ให้ความ การย่างกี่นาทีก็ขึ้นอยู่กับอาหารนะครับ พอเซตเวลาได้ปุ๊บเราก็กดสตาร์ทก็คือเครื่องก็สามารถพร้อมทำงานนะครับ สมมติว่าปุ่มย่างปุ๊บ 10 วินาทีสมมุตินะครับ 10 วินาทีแล้วกดสตาร์ท เครื่องก็จะทำงานเวลาก็จะเดินลดลงไปนะครับ
เธอขึ้นตรงนี้
มองไม่เห็นอ่ะ
ข้างหลังมันมองไม่ค่อยเห็นปุ่มเวลากดหรืออะไรเงี้ยคนยืนแบบ ได้ไหม
ได้ครับ
เป็น
ก็ทำเลมัน
ร้อน
อันนี้
โอเคนะ
ของพอดี มันจะยุบลงไปไหมเสียใจ
สุบยุบยุบ
ได้เลยนะ
ได้
เดี๋ยวเวลาสาธิตค่อยเอาลงมาได้
จับไป
ใช่ด้านนี้เลย
คว่ำคว่ำกล่อง
เอาด้านนี้วางดีกว่า
เดี๋ยวคว่ำไหมคว่ำก็ได้ ที่มาคว่ำ โอเคพอข้างหลัง โดนข้างหน้าบังมอง
นะครับอันนี้ก็เป็นปุ่ม grill นะครับส่วน combo นะครับ การทำงานของ combo ก็คือจะเป็นการใช้ระหว่างไมโครเวฟกับ heating นะครับ grill ย่างพร้อมกัน นะครับก็กินไฟอยู่ที่ 1,400 วัตต์ นะครับอันนี้ก็เลือกเป็น 10 วินาทีขึ้นไป
อันนี้อบกับย่างผสมกัน
ใช่ครับ combo 2ก็เหมือนกัน ตัวนี้จะให้ความร้อนของในส่วนของ grill เยอะนิดหนึ่งจะเยอะกว่า combo 1นะฮะ นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนี่ก็จะเป็นสตาร์ทการทำงานนะครับอันนี้ก็ stop หรือว่า cancel จากฟังก์ชันต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมาดูในส่วนของ เมนูที่เป็น auto นะครับก็คือ อันนี้จะเป็นอุ่นพวกอุ่นกาแฟอุ่นนมนะครับ สมมุติเป็นไข่ ใส่ไปปุ๊บเราเลือกเมนูมาที่เมนูหนึ่ง นะครับ บางคนก็เมนูหนึ่งเสร็จปุ๊บสตาร์ท ไม่ทำงานนะครับเราต้องใส่น้ำหนักให้เขาด้วยที่บอกก็คือตัวเนี่ย adjust นะครับแล้วก็มาเลือก นะครับแล้วก็ปรับไปประมาณ1 นาที อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าน้ำเยอะน้ำน้อยแค่ไหนนะครับพอ1 นาทีปุ๊บเราก็สตาร์ท เขาก็จะมีเวลาของเขาครับผม
เลือกเดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอกว่าเลือกน้ำหนักเลือกน้ำหนักหรือเลือกเวลา
น้ำหนักครับ อันนี้ก็คือจะเป็น
แต่เวลามันจะ
เวลามันจะเซตให้อัตโนมัติอยู่ที่น้ำหนักนะฮะ
อ๋อ
คร่าวๆครับอ่าฮะ ไม่รวมครับเฉพาะน้ำครับ
น้ำแก้วหนึ่งเผื่อประมาณ
20 นาทีเหรอ
ไม่ อันนี้ผมคร่าวๆครับแต่ปกติแล้วถ้าอุ่นแค่น้ำแค่พออุ่นก็ประมาณ
อ๋อ
30 วินาที
แต่
นะครับ อันนี้คือคร่าวๆเฉยๆ
เค้มี เขาจะเลือกเอง
อันนี้ก็เริ่มควันออกนะครับ โดยคร่าวๆก็คือประมาณอุ่นน้ำก็ประมาณ 30 วินาทีนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นพวกอุ่นข้าว นะครับ วิธีการอุ่นข้าวเวลาเราเอาข้าวออกมาจากตู้เย็นเย็นๆเนี่ยก็ควรพรมน้ำนิดนึง นะครับ แล้วก็ใส่ข้าวก็กำหนดคร่าวๆเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมาใส่น้ำหนักอีกเหมือนกันว่าน่าจะประมาณข้าวประมาณกี่กรัม นะครับเขาก็จะคำนวณเวลาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สปาเกตตี้ก็เหมือนกันมันฝรั่ง นะครับ เนื้อปลาเนี่ยทุกอย่างจะต้องใส่จำนวนกรัมหมดเลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็สามารถกดสตาร์ทรันต่อไป นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ 10 ฟังก์ชันที่ 10 นะครับ มันจะ ตัวเลขมันจะขึ้นแปลกนิดนึง อันนี้ก็คือเลขของฟังก์ชันนะครับ พอ 90 ปุ๊บ 10 มันจะกระโดดมานะครับ แล้วจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นดอกจัน 2 ตัว ลักษณะคล้ายๆกับน้ำแข็ง นะครับ ตัวนี้ก็คือ defrost ละลายพวกอาหารที่ออกมาจากแช่แข็ง นะครับ
อะไร
เท่านี้ของฟังก์ชันอัตโนมัติก็จะมีเท่านี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลอง
เดี๋ยวนะ
ครับ
ไอ้ฟังก์ชันไอ้ defrost อ่ะ
ครับผม
มันรวมเกี่ยวกับพวกอาหารกล่องไหมอาหารกล่องในแช่เย็นยังซี
ใช่
ในเซเว่น
เออในเซเว่นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่อันนี้คือ defrost นี่คือแค่ละลายนะครับ ไม่ได้ทำให้สุก
ถูกๆไงเออ
อ่าฮะครับผม
ละลายเสร็จแล้วก็
แต่ถ้าเราจะ อบเลยหรือไมโครเวฟเลยนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ ถ้าสมมติว่าออกมาแข็งๆอย่างเงี้ย
เนี่ยต้องการอบอันเนี้ย
อืม
ปกติ defrost เนี่ยเขาจะ แค่ละลายน้ำแข็งแล้วก็เอามาปรุงอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นอาหารอย่างเงี้ย
เนี้ย
ข้าวผัดเนี่ยเราก็ใส่ไปเลย แล้วก็บวกเวลาขึ้นไปก็คือก็จะสุกไปเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นแค่ละลายก็คือเหมาะแค่ละลายแล้วก็เรามาปรุงก่อนใส่ซีอิ๊วใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือแค่ละลายน้ำแข็งเฉยๆไม่ต้องทำให้ถึงกับสุกครับ
ถามเรื่องภาชนะ
อ่าฮะครับ
เหมือนอย่างเงี้ยค่ะไมโครเวฟทั่วไป
เที่ยงไม่ต้องไปไหนละกินนี่เนี่ย
ได้ครับ
อ่ะ
ครับ
บอกว่า
ที่เขาบอกว่าห้ามใส่
อ๋อใช่
อะไรที่เป็นโลหะใช่ไหมครับ จริงๆอ่ะถ้าเป็นโลหะที่บางๆมากๆอันนั้นห้ามควรใส่ เพราะว่าโดยพื้นฐานตัวเครื่องเขาเองเขาก็เป็นสแตนเลส แต่เขามีความหนา ดังนั้นมันก็เลยจะไม่เกิดอะไรแต่ถ้าใส่ฟอยล์ไปเนี่ยฟอยล์มันมีความบาง พออิเล็กตรอนคือในระบบไมโครเวฟมันใช้การยิงใช่ไหมครับผ่านปุ๊บเนี่ยมันบางมากมันก็จะเกิดความร้อนมันก็จะไหม้ปุ๊บ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะแต่ถ้าใส่ช้อนเนี่ยไม่เป็นไร เพราะช้อนหนาพอ นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็คือเขาก็จะห้าม นะฮะแต่โดยหลักการแล้วคือเครื่องเขาก็เป็นสแตนเลสนะครับอันนี้ก็สแตนเลสเหมือนกัน
กล่องโฟม
นะ โฟมเหรอครับไม่ดีครับแต่ว่ามันจะมีกล่องโฟมของเขาใช่ของเขาจะใช้ได้แต่ถ้าเป็นโฟมทั่วไปไม่ค่อยดีเพราะว่ามันอาจจะทำให้สารเคมี
แต่ถ้าเป็นกล่องพวกนี้ได้ ไม่ใช่โฟม
อันนี้โฟม
ออกมาอะไร
ไม่ได้เข้าไมโครเวฟ
อ่า
แสดงว่าถุงแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ต้องเป็นถุงเฉพาะนะครับใช่ต้องเป็นเฉพาะ
ถุงพวกนี้ได้
ข้างล่าง
แต่ถ้าเป็นถุงแบบปกติแต่ว่าเราเอาไปย่างก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถุงเขาก็จะละลาย
อันนี้คือเขาสำหรับเข้าความร้อน
อันนี้สำหรับเวฟอย่างเดียวแต่ไม่เหมาะกับการย่างถ้าย่างก็คือพลาสติกก็จะละลายได้ ใช่ จะลองมาปรับตั้งเวลาดูไหมครับ การใช้งาน
ก็ถามนี้นะคะไข่เคยต้มมาม่า
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เอาไข่ใส่ไปด้วย
อ่าฮะ
แล้วมันพุ่งออกมา
อ่าฮะ เราตอกไข่แล้วใช่ไหมครับใส่ไปแต่ว่าไข่อ่ะ
ยังไม่
มันลอยครับ เราต้องเอามาม่ากบไข่ คือกลายเป็นว่าไข่มันอยู่บนผิวมันสามารถโดนอิเล็กตรอนยิงได้แล้วมันก็จะเป็นระเบิด
อ๋อ แตก
มันจะแห้งจากข้างในแล้วก็แตกเลย เราต้องหมกไข่ครับ อ่าฮะใช่แล้วพอหมกปุ๊บ
มองไข่แช่ไว้ในน้ำ
น้ำมันจะหุ้มไข่มันก็ทำให้ไข่สุกได้ด้วยความร้อนของน้ำแต่ไม่ได้สุกด้วยการยิง
ใส่ไม่ได้
ไม่ได้ครับถ้าไข่ต้องมีน้ำครับ แล้วก็จะต้องใส่เกลือนิดนึงถ้าเราจะต้มไข่นะครับ เพราะว่าเกลือจะไปช่วยทำให้ผิวมันอ่ะให้ตัวได้นิดนึง นะครับก็คือมันจะไม่แตก ใส่ประมาณ1ช้อนชา นะครับถ้าเราต้มไข่ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ปุ๊บเนี่ยไข่มันจะ ปีออกมาเลยแล้วก็เละอยู่ในถ้วย ใช่ครับ
ก็ปรึกษากันอยู่ที่บ้านเขามีอะไรอย่างนี้แต่ไม่ต้องตั้ง
ถามว่า ไม่ต้องตั้งนาฬิกาเครื่องใช้งานได้ไหมได้ครับอ่าฮะได้
อย่างนั้นตั้งโปรแกรม
อ่า
ตั้งโปรแกรม
ถ้าเราจะตั้งโปรแกรมได้ไหมครับเมื่อกี้อุ่นนมหรืออุ่นกาแฟหรือว่าอุ่นน้ำร้อนใช่ไหมครับก็เลือก โปรแกรมหนึ่งโดยการหมุนตัวนี้
แกรมที่หนึ่ง
อ่าโปรแกรมหนึ่งเสร็จปุ๊บ เลือกน้ำหนัก
น้ำหนักก็ตัวนี้
อ่าฮะ
น้ำหนักอยู่ประมาณ
อ่าโอเค
ก็
ส่วนใหญ่ก็แค่เบอร์หนึ่ง เนี่ยหมุนให้มันเป็น1 นาทีก่อน สมมติไปไหน นะครับในส่วนของโปรแกรมย่างนะครับ ลองย่างดูไหมครับ
แค่ไม่หาความเกี่ยว
อันนี้เป็น combo ครับดูหลายอันก่อน
กิวนะคะ
เอาคิวก่อน
กี่นาที
สัก4 นาที
ข้างหลังเป็นวิเหรอคะ
ใช่ใช่ข้างหลังเป็นวิครับ
4 นาที
สตาร์ท
อ๋อเพราะมันนับ
ใช่ครับ
เห็นมันทำอะไร นับไป
เราดูได้ไงว่าไอ้เครื่องมันทำงานไม่ทำงาน
เวลาครับ
เวลามันจะเดินใช่ไหม
ไม่มีไฟเลย
ไม่มีครับในระหว่างที่เราปิดหน้าบานเนี่ยไฟจะดับ ถ้าเราเปิดหน้าบานปุ๊บไฟจะติด เป็นการ save ในระหว่างที่เขายิงอิเล็กตรอนกับพวกความร้อน
เริ่มได้กระจกใสใช่ไหมกระจกเงา ใช่ไหม มันไม่เหมือนรุ่นไอ้นี่เงา
ปกติเขาไม่ให้ช่องไม่ให้ส่อง
เขาไม่ ให้ส่องไม่ให้อยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำปกติก็คือเราเซตอะไรเสร็จปุ๊บกดสตาร์ทปุ๊บแล้วเราก็เดินไปทำอย่างอื่นเลยเพราะจริงๆมันมีรังสีที่มันรั่วออกมา
เออเขาไม่ให้ส่อง เมื่อก่อนจะชอบแอบดู
ถ้ามีไฟคนจะชอบไปจ้องมัน
ใช่
เขาก็เลยตัดไฟทิ้งไม่ให้เห็น
พอมีไฟเสร็จแล้วมันก็จะหมุน
ใช่
เราก็จะมองไอ้ที่มันหมุน
มองว่ามันปุ๊บระเบิด
มันหมุนหรือยัง
งั้นจะไปเป็นพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นนะเพราะอุ่นบ่อยมากเลยนะ
หนูเหรอ หนูเข้าจิฟฟี่บ่อย ที่มันให้อบเองอ่ะ
ทิฟฟี่
ไม่ไปนะไปเซเว่นอย่างเดียว
ไปเซเว่น
มีอะไรก็กินนะพี่ตอนนั้น
ไฮโซ
สมมุติว่ามันได้เวลาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีเป็นโปรแกรม combo
เปล่าตั้งเวลาไว้แล้ว
ออยมาเล่นป่ะเฮ้ย combo ก็จะเหมือนกับ grill เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว combo หนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลือกเวลาประมาณ2 นาทีก็ได้ นะครับ เรื่อยๆ แล้วก็กดสตาร์ท ด้านล่าง ก็จะทำงาน ในส่วนฟังก์ชันนี้ก็ จะดีหน่อยตรงที่ว่าถ้าอาหารมีความหนานิดนึง มันสามารถใช้ไมโครเวฟเนี่ยยิงให้ข้างในสุก นะครับ แล้วก็ข้างนอกผิวจะสวยด้วยการใช้ grill การย่าง นะครับ แต่ถ้าเราใช้ย่างอย่างเดียวเนี่ย ถ้าอาหารมันหนา มันจะไม่สุกข้างใน ตัวนี้นะครับเวลาย่างนะครับ มันจะไม่เหมือนตรง oven ตรงที่ว่า oven เขามีฮีเตอร์บนฮีเตอร์ล่างใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นฮีเตอร์ด้านบนนะครับ เราอาจจะต้องกลับ ช่วยเขาด้วย ลองทำเอา
เราเห็นความแตกต่างระหว่างตัวเตาอบที่เราเคยมาตอนแรกนะครับกับไมโครเวฟไหมครับ นะครับ คือมันเป็นเตาที่ประกอบอาหารใกล้เคียงกันนะครับ
สุก
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันเลยคืออะไรไหมครับ
ยังครับยังครับเพิ่งใส่ เดี๋ยวจะลองย่างอย่างนี้ดู
ความเร็ว
ความเร็วความ
นะครับ คือ โอไอไมโครเวฟมันเหมาะสำหรับในการอุ่นนะครับ แล้วก็ทำอาหารอะไรที่มันเป็นเร็วๆนะครับ ไม่พิถีพิถันมากซึ่งต่างกับเตาอบ
เอาไม่เลย ครับ
คือคลื่นไมโครเวฟนะครับเดี๋ยวพี่วิทย์มีเอกสารตอนบ่ายแจกให้คลื่นไมโครเวฟเนี่ยเป็นคลื่นเดียวกับคลื่นวิทยุ นะครับลักษณะการกระจายของตัวคลื่นนะครับเป็นลักษณะการวิ่งสลับไปสลับมานะครับคล้ายๆกับคลื่นวิทยุ นะครับซึ่งมันจะต่างกับพวกคลื่นที่ใช้ในวงการแพทย์ นะครับเดี๋ยวเอาเอกสารไปอ่านดูนะครับแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้มีข้อมูลอีกตัวหนึ่งก็คือว่าวิธีการ แยกข้อแตกต่างระหว่างเกรดของสแตนเลสนะครับสิ่งที่พวกเราถามกันมามากเหลือเกินว่าไอ้304ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับพี่วิทย์เตรียมเอกสารไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปอ่าน นะครับ ว่ามันประกอบด้วยโครเมียมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนิกเกิลกี่เปอร์เซ็นต์มีโลหะอื่นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวเกรด304นะครับแล้วไม่ต้องมาถามอีกนะครับว่า304คืออะไร นะครับแล้ว 18/10 ต่างกับ304ยังไง นะครับ